ครับ สวัสดีครับ บทนี้นะครับ บทนี้เรามาทำการเอ่อ debug หรือจำลองการทำงานของโปรแกรมให้ดูอีกครั้งนะครับเอ่อบทนี้นะครับ พอ compile ผ่านปุ๊บ แล้วก็กดนะครับ debug นะครับ เข้ามาปุ๊บนะครับ เราเนื่องจากว่าเดี๋ยวตาลายนะครับ เราก็นะครับเอ่อสร้างสร้าง button ขึ้นมานะครับ สร้างปุ่มขึ้นมานะครับ ก็คือนะครับปุ่มสวิตช์นั่นเองนะครับ ก็คือพอร์ตอะไรครับ พอร์ตสามขาสามนะครับ ก็ pattern นะครับ พอร์ตสามขาสองก็ stop นะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างปุ่มก่อนนะครับ สร้างปุ่มอะไรครับที่เรียนมานะครับ define นะครับ button นะครับ button อะไรครับ อะไรครับตรงนี้ button ชื่อว่าอะไรครับเอ่อ start stop นะครับ start stop นะครับคำสั่งอะไรครับ ก็คือ start stop นะครับ ตรงกันข้ามของตัวมันเองนั่นเองนะครับ เท่ากับนะครับ อะไรครับ ตรงกันข้ามนะครับของตัวมันเองนะครับ สวิตช์ก็ถ้ากดถูกกดก็เป็นศูนย์นะครับ เมื่อปล่อยก็เป็นหนึ่งนั่นเองนะครับ stop start stop นะครับ หลังจากนั้นเคาะ enter นะครับ เดี๋ยวปุ่มตรงนี้จะเพิ่มมาปุ่มหนึ่งนะครับ ดูนะครับ ปุ๊บ เพิ่มมาแล้วนะครับ ทีนี้ทำยังไงต่อครับทำยังไงต่อ ก็อีกปุ่มหนึ่งนะครับ ผม copy แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกขวาแล้วก็ copy to clipboard นะครับ หลังจากนั้นมาปุ่มนี้เราผมก็เพจนะครับ แล้วก็ผมก็ตั้งชื่อนะครับ pattern นะครับ pattern นะครับ ก็คือปุ่มที่สองนั่นเอง ชื่อว่า pattern นะครับ ให้อะไรครับ ตรงกันข้ามของตัวมันเองก็ให้ปุ่ม pattern นั่นแหละครับ ตรงกันข้ามของตัวมันเองนะครับ เท่ากับอะไรครับ pattern ตรงกันข้ามกับ pattern นั่นเองนะครับ ก็คือ pattern นะครับ หลังจากนั้นเคาะ enter นะครับ ปุ่มนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกปุ่มหนึ่งดูนะครับ ปุ๊บนะครับ ก็เท่านั้นเอง ลองกดดูนะครับ ปุ๊บปุ๊บ เห็นไหมครับ ปุ่ม start stop ก็คือนะครับ พอร์ตสามขาสองนั่นเองนะครับ ปุ๊บปุ๊บ ตรงนี้นะครับ กดไว้นะครับ ตรงนี้ก็ปุ๊บปุ๊บนะครับ พอร์ตสามขาสามนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ก็เท่านั้นเองตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการนะครับ run นะครับ ปุ๊บนะครับ ลวงแรกดับนะครับ กด start stop ครับ ปุ๊บปุ๊บนะครับ ก็หมดหนึ่งนะครับ กด pattern นะครับ ปุ๊บปุ๊บนะครับ ก็สองนะครับ กดอีกทีก็เท่าไหร่ครับสองนะครับ หมดสอง กดอีกทีนึงมันก็ต้องเลื่อนนะครับ ปุ๊บปุ๊บนะครับ ทีนี้กด start stop ครับ ปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับ พอเรากดแช่ไว้นะครับ กดแช่ไว้ start stop press เนี่ยนะครับ start stop press ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งอยู่นะครับ ถ้ากดแช่นะครับ มันอยู่บรรทัดไหนนะครับ มันก็อยู่บรรทัดนี้นะครับ มันมาเช็คบรรทัดนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยจะรู้ได้ไงว่ามันเช็คจริงไหมนะครับ ก็ลากนะครับ ตรงนี้เราก็ใส่ใส่อะไรครับ ใส่ใส่ breakpoint เอาไว้นะครับ แต่แต่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งของปีกา if ตรงนี้นะครับ เราก็มาใส่ breakpoint ไว้ตรง if ดีกว่านะครับ ก็ใส่นะครับ เห็นไหมครับ มันหยุดนะครับ start stop เป็นหนึ่งไหมไม่นะครับ เพราะว่ากดแช่ไว้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นเป็นอะไรครับ เป็นศูนย์อยู่ เพราะฉะนั้นก็ไม่ทำอันนี้นะครับ ดูนะครับปุ๊บมันก็ข้ามมาทำ scan pattern scan แทนนะครับ pattern scan ก็นะครับศูนย์ไหมนะครับ ไม่ศูนย์นะครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราเรายังไม่กด เพราะฉะนั้นไม่ทำมันก็นะครับเลื่อนมาทำนะครับ ตรงนี้ทำไม่ทำนะครับ เพราะ pattern เป็นหนึ่งแน่นอนนะครับ ก็จะทำบรรทัดนี้นั่นเองนะครับ พอทำปุ๊บนะครับ แล้วก็ go to output ก็ง่ายๆ ก็มาทำตรงนี้นะครับ เช็คว่าทำงานหรือไม่ทำงาน ถ้าเท่ากับศูนย์ก็ไม่ทำงานนะครับ ก็ให้ดับทุกดวง แล้วก็โหมดเริ่มต้นที่ศูนย์แล้วก็ return กลับไป main นะครับ ดูนะครับ ก็ศูนย์นะครับศูนย์ดับดับดับนะครับ แล้วก็โหมดก็เริ่มที่ศูนย์นะครับปุ๊บแล้วก็กลับมา main นะครับ กลับมา main ก็เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ทีนี้ปล่อยนะครับปุ๊บนะครับ ทีนี้เราลองกดปุ่มแช่ไว้นะครับ กด reset ไว้แล้วนะครับ ทุกพอกด reset ไว้ ทีนี้เราลองกดทั้งสองปุ่มดูสิครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ กดสองปุ่มนะครับ ว่าปัญหามีไหมนะครับ ปัญหามีไหมเนื่องจากเราตั้ง breakpoint ไว้นะครับ เอาออกก่อนนะครับ ตรงนี้ breakpoint ตรงนี้เอาออกนะครับ กดปุ่ม run ปุ๊บนะครับ กดแช่นะครับ กดนะครับ แช่แช่ไว้นะครับ ก็ไม่มีผลนะครับ กดแช่ไม่มีผลนะครับ กดแช่ไม่มีผลนะครับ กดปุ่มนี้ปุ๊บ กดปุ่มนี้ปุ๊บนะครับ กดแช่นะครับ ไม่มีผลนะครับ กดแช่ไม่มีผล ก็แสดงว่าโปรแกรมเราใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะครับ ก็มีประสิทธิภาพพอสมควรนะครับ พอกด start stop เป็นหนึ่ง พอกด pattern ปุ๊บนะครับ ไม่กดแช่นะครับ ไม่กดแช่ไว้ทั้งสองปุ่มนะครับ ก็นะครับ มันก็ทำนะครับทำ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 นะครับทำก็ทำนะครับ กดปุ่ม pattern โหมด มันก็ตัวแปรโหมด มันก็จะไล่นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ นะครับ ดูนะครับ ตัวแปรประเภทโหมดนะครับ เห็นไหมครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ นะครับ ตรงนี้ พอกดปุ่ม pattern นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ นะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ พอกดปั๊บนะครับ pattern press เป็นอะไรครับ เป็นหนึ่งนะครับ พอปล่อยปั๊บนะครับ pattern press ก็เป็นศูนย์นะครับ ทีนี้นะครับ start stop press เนี่ยเป็น หนึ่ง อยู่เพราะเรากดแช่นะครับ พอลองรอปล่อยนะครับปุ๊บนะครับ มันก็กลายเป็นศูนย์นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งมันต้องหยุดหมดนะครับ start stop ดูนะครับปุ๊บเห็นไหมครับ หยุดนะครับ หยุดนะครับ กดอีกทีหนึ่งก็มา start ที่โหมดศูนย์ใหม่นะครับ กดอีกทีหนึ่งมันก็มา start ที่โหมดศูนย์ใหม่ เพราะว่านะครับ เพราะว่าเมื่อกดปุ่ม start stop ครั้งแรกนะครับ ตรงนี้เป็นจริง ก็ start stop press ก็เป็น หนึ่ง เพื่อไม่ให้กดแช่ใน interrupt ครั้งถัดไป หลังจากนั้นก็ตรงนี้ก็ตรงกันข้ามของตัวมันเอง พอตรงนี้ตรงกันข้ามของตัวมันเอง มันก็มาเช็คตรงนี้นะครับตรงส่วนของ output ว่ามันเป็นศูนย์หรือเป็นหนึ่งถ้าเป็นศูนย์ก็ให้ดับหมดทุกดวงแล้ว return กลับไป main ถ้าเป็นหนึ่งก็ข้ามมาทำบรรทัดนี้แทนนะครับ ก็ดูว่าอยู่โหมดไหนนั่นเองบรรทัดนี้นะครับ ก็นะครับ อันนี้ก็คือนะครับง่ายๆนะครับ debug แบบง่ายๆก่อนนะครับ ก็ไม่ต้องเขียน C script อะไรให้วุ่นวายนะครับ ก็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 เท่านี้ก่อนนะครับบทนี้นะครับ กดปุ่มแช่ไว้ สอง ปุ่มเลยก็ไม่มีผลอะไรนะครับ ไม่มีผลอะไร ก็เท่านั้นเองนะครับ ก็เท่านั้นเอง ก็บทนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ การ debug ง่ายๆนะครับ สวัสดีครับ